วิกฤตความวุ่นวาย สายการบินยกเลิกเที่ยวบิน หรือเลื่อนเที่ยวบิน อาจลากยาวไปอีกอย่างน้อย1ปี ใครจะคิดนะครับ ตอนแรกก็ตั้งแต่ต้นปีที่มีแต่ข่าวดีว่าแต่ละประเทศยกเลิกมาตรการอะไรต่างๆเกี่ยวกับโควิดเนี่ย ก็มองว่าอยู่ดีๆจะจบก็จบกระทันหัน อาจจะเป็นเพราะว่ามีโอมิครอนมาเป็นฮีโร่ที่เป็นตัวช่วยให้มันจบเร็วขึ้น เพราะว่าแต่ละประเทศก็ในเมื่อโควิดเชื้ออ่อนลงก็ไม่ต้องกังวลมากก็เริ่มทยอยเลิกมาตรการกันไป แต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วคือมันยังไม่จบ แล้วมันก็แค่เปลี่ยนแปลงไปอีกในรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง ก็คือความวุ่นวายก็คือเริ่มต้นจากในภายในอเมริกาและยุโรปเอง แล้วก็ แทนที่ว่า พอมาตรการโควิดเลิกไปก็จะได้เดินทางกันได้กระหน่ำ summer sale ปรากฏว่าก็จะมีแต่พวกเสือปืนไวกลุ่มแรกๆ ที่ตอนที่เขายังเลิกมาตรการกันไม่หมดนั่นแหละคนที่เตรียมตัวไปกันช่วงนั้นน่ะก็จะได้ไปสมใจนะครับ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินก็ยังไม่ค่อยได้ขึ้นราคามาก เหมือนกับคนส่วนใหญ่ยังไหวตัวกันไม่ทัน พวกปืนไวก็ไปกันก่อน ส่วนของออฟกาจีเนี่ยไม่ได้เรียกว่าปืนไวแต่ว่าไปตั้งแต่ไก่โห ไปตั้งนานแล้ว <laughs> แล้วก็มากลับเอาตอนที่คนอื่นเขากำลังไป ก็แต่ทีนี้คือคนที่ไปกันหลังๆ ก็จะเจอโชคร้าย เพราะว่าทั้งตั๋วเครื่องบินแพง แล้วก็การรอคิววีซ่าที่ยาวนานนะครับจำนวนเจ้าหน้าที่สถานทูตก็ดันกระทบด้วย ไม่ได้กระทบแค่การบิน เจ้าหน้าที่สถานทูตก็กระทบเหมือนกับว่าจำนวนคนตัดสินน้อยละมั้ง ก็เลยพิจารณาวีซ่าก็นานขึ้นอีก คือคิวก็ยาวรอกันเดือนนึงเดือนครึ่งกว่าจะได้ยื่น พอยื่นไปแล้วก็รอนานขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วพอได้วีซ่าจะเดินทางก็ตั๋วบินแพงอีก แล้วก็ยังมีความเสี่ยงว่าจะ มีการเลื่อนหรือยกเลิกเที่ยวบินหรือเปล่า คือใช้คำว่ายกเลิกก็คงไม่ได้หมายความว่ายกเลิกไม่บินเลย แต่ว่าอาจจะเป็น ยกเลิกแล้วก็ให้เราไปวันอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ทั้งการที่เขาเตรียมตัวไม่ทัน ทั้งสายการบินและสนามบินว่าจะมีคนมาเยอะขึ้น แต่ในขณะที่พนักงานใหม่ยังคงเทรนไม่ทัน จำนวนพนักงานน้อยคือคนไม่ได้มากกว่าเดิม คนยังแค่ 70 หรือ 80% เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด คนไม่ได้มากกว่าเดิม แต่จำนวนคนทำงานน้อยลง มีคนบอกว่า หลายคนเขาถูกให้ออกแล้วเขาก็ไม่กลับมาแล้ว เพราะว่าอาชีพนี้ชักจะไม่มั่นคง ฉะนั้นต่อให้ไปชวนเขากลับมา เขาก็คงไม่อยากกลับ หมายถึงพวกนี้ที่เคยถูกให้ออกเนี่ย เขาก็เหมือนกับว่า เขาก็เป็นงานอยู่แล้วไงใช่ไหมให้กลับ พอให้กลับมาปุ๊บไม่นานเขาก็ทำได้แหละ ฉะนั้นคนเก่าไม่ยอมกลับ ก็ จะหาเทรนคนใหม่ก็ต้องใช้เวลาฝึกกัน ก็เลย ไม่จบกันง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าตอนช่วงมีมาตรการโควิดเนี่ยก็ไม่ได้ไป เพราะรู้สึกว่ามันยุ่งยาก ต้องตรวจ PCR หรืออาจจะต้องกักตัว หรือต้องเช็คอะไรวุ่นวาย แล้วก็บรรยากาศในประเทศก็ไม่ดี แต่พอเขาเลิกมาตรการไป ก็แทนที่จะได้ไปก็เนี่ยครับ เจอที่บอกเมื่อกี้นี้ รอคิวนาน พิจารณานาน ตั๋วบินแพง มันเป็นกันคนละรูปแบบ ครับเดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอคืออีกปีหนึ่งคืออีกปีหนึ่งเป๊ะเลยเหรอหรือแค่ ถึงปีหน้าเฉยๆนะ ก็คือคลื่นความล่าช้าและ delay ของเที่ยวบินก็ทำให้ เกิดความโชคร้ายว่าเราอาจจะเห็นภาพนี้ไปอีกอย่างน้อย1ปีอย่างน้อยนะครับอย่างน้อย ตกลงว่าวิกฤตนะครับซึ่งไม่ได้โทษว่าเป็นวิกฤตโควิดอย่างเดียวแต่วิกฤตโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ใช่2ปีกว่าแต่อาจจะเป็น3ปีกว่าเป็นอย่างน้อย แถมยังจะมีความครุกรุ่นขึ้นมาอีกว่าบางประเทศเริ่มจิตตกว่าเปิดท่องเที่ยวซัมเมอร์แล้วก็โควิดพุ่ง แล้วหน้าหนาวเอายังไง ต้องรอดูตอนใกล้ๆว่าหน้าหนาวคือจะเอายังไงก็หวังแต่ว่า จะแค่เอาเรื่องของหน้ากากกลับมาอย่างเดียว อย่างเช่นที่เคยขู่ๆไว้อย่างเยอรมนีกับไอร์แลนด์ สถานการณ์ดีขึ้นนะแต่ความปกติจะไม่กลับมาจนกว่าจะถึงซัมเมอร์ปีหน้าโอ้ ก็จินตนาการดูถ้าเอาเป็นพวก หน่วยงานอะไรหรือสายการหรือตัวสายการบินเองหรือสนามบินเองเนี่ย แน่นอนทำเทรนตอนนี้ไม่ทันอยู่แล้วฉะนั้นเขาก็คงจะนะครับ คงจะค่อยเป็นค่อยไปของเขาแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเพราะว่าต่อให้ทำเทรนมายังไงเนี่ยกว่าจะ ได้เรื่องกว่าจะอะไรก็คงจะจบฤดูร้อนแล้วซึ่งมันก็คงอีกแค่2เดือนอย่างมากใช่ไหมฉะนั้นเขาคงไปหวังกับหน้าร้อนปีหน้าอย่างแน่นอนที่จะให้มีจำนวนคนทำงานเพียงพอ ฉะนั้นตรงนี้ต้องเตรียมใจไว้ก่อน ว่าชัวร์ๆเลยว่ามันจะมีปัญหานี้ไปจนกระทั่งจบหน้าร้อนนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมาคือที่เขาแก้ปัญหากันไปทั้งจำกัดจำนวนเที่ยวบินในแต่ละวันหรือว่ายกเลิกหลายๆเที่ยวบินที่มันทำให้ เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อลดจำนวนความวุ่นวายอะไรแต่ว่ามันเหมือนกับก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนักฉะนั้นก็ คาดหวังไว้ก่อนเลยว่า จะวุ่นวายแน่ๆคือวุ่นวายแบบนี้ต่อไปจนกระทั่งจบหน้าร้อนก็มี CEO ของ United นะครับของสายการบินอเมริกาเนี่ยก็บอกว่าอุตสาหกรรมการบินจะไม่กลับไปเป็นปกติจนกว่าจะถึงฤดูร้อนของปีหน้าซึ่งก็ไม่มีอะไรมารับประกันได้นะว่าปีหน้าก็คือจะไม่มีอะไรอีกใช่ไหม เพราะเรื่องของน้ำมันแพงก็ยังอยู่ก็ทีนี้ ก็ขาดแคลนมากเลยแหละตอนนี้ทั้งนักบิน ทั้งผู้ให้การต้อนรับบนเครื่องบินแล้วก็พวกผู้ควบคุมการเดินทางทางอากาศก็ขาดแคลนอย่างมากถึงแม้ว่าจะมีความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเทรนพนักงานกลับมาก็ตามแต่มันดูไม่น่าจะทัน แล้วก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่สายการบินต้องเจอเพราะว่าไม่ว่าสายการบินเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเตรียมการมาพร้อมแค่ไหนก็ตามจะฝึกพนักงานเร็วพยายามฝึกให้เร็วที่สุดแค่ไหนก็ตามแต่ว่า ที่สิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ก็คือสนามบิน สายการบินกับสนามบินนี่คนละเรื่องกันนะครับ อย่างเช่น Heathrow Airport ที่ลอนดอนเนี่ย เขาบอกว่าสามารถจะยกเลิกเที่ยวบินได้จนถึงนาทีสุดท้าย หมายความว่าเรา เที่ยวบินของเราเราไปนั่งอยู่หน้าเกตแล้วเราก็ยังวางใจไม่ได้จนกว่าจะ แม้จะนาทีสุดท้าย <laughs> ต้องแบบชัวร์ตอนที่เครื่องบินมันบินขึ้นไปแล้วนั่นแหละ อันนั้นจะชัวร์นะ แล้วก็ นอกก็คือมีการรอคิวที่ huge เลยอะ เยอะมากๆในสนามบิน คือมันเป็นความเสี่ยงของสายการบินนั่นแหละ ต่อให้พยายามเร่งการ train แค่ไหน พยายามเพิ่มจำนวนอะไรแค่ไหน แต่ก็มาเจอสนามบินอาจจะยกเลิกเที่ยวบินของตัวเองได้อย่างเงี้ย ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดมีการยกเลิกเที่ยวบินเนี่ย ใครต้องรับผิดชอบ สายการบินใช่ไหม ที่เราจะต้องสามารถเลื่อนหรือยกเลิกตั๋วกับเขาได้ถูกไหม สนามบินต้องทำอะไรไหม ก็ไม่เชิง อย่างมากก็คืนค่าบริการให้ ซึ่งก็เป็นแค่ส่วนน้อยของราคาเครื่องบินเฉยๆ สนามบินไม่ค่อยได้ต้องรับผิดชอบอะไรมาก เหมือนเป็นตาอยู่ ก็คือเป็นคนแบบนอนกินเฉยๆ ก็มีปัญหาคนเยอะใช่ไหม ก็แค่ ลดจำนวนเที่ยวบินลงสิ ฉันไม่ลำบากนะ แต่พวกเธอลำบากซะเอง ก็เรื่องของพวกเธอหมายถึงว่าสนามบินไม่ลำบากหรอก หรืออาจจะลำบากไม่มาก แต่ว่ามีอะไรก็โยนให้สายการบินได้หมดทุกอย่าง อย่างนี้มันคือยุติธรรมหรือ คือสายการบินบางอย่างอย่างยูไนเต็ดก็พูดว่าเรามี จำนวนคน สมมติเหมือนกับเปรียบเสมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นสายการบินที่ใหญ่ เรามีจำนวนคนที่รองรับมาก แต่ตอนนี้เรากลายเป็นเปรียบเสมือนเป็นสายการบินเล็กๆ เพราะเราถูกจำกัดโควต้า ว่าจะบินได้แค่นี้ ใหญ่แค่ไหนถ้าโดนจำกัดว่าบินได้แค่นี้ก็ไม่ต่างกับสายการบินเล็กๆ แล้วตรงนี้จะมีผลยังไงกับนักเดินทางที่จะบินตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงหน้าร้อนของปี 2023 ก็สรุปง่ายๆว่าตอนนี้ก็จะมีจำนวนตั๋วเหลือน้อยลงแน่ๆ เพราะว่ามีการจำกัดเที่ยวบินซะแล้ว ว่าจะบินขึ้นและลงสนามบินแต่ละแห่งนี่คือเป็นหมดนะครับ อเมริกายุโรปอังกฤษเนี่ยเป็นหมดทุกที่ เขาก็แนะนำว่าคนที่จะเดินทางในอีกสัก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย ก็ ถูกกระตุ้นให้ คือหมายถึงว่าแนะนำให้จองไปเลยตอนนี้ เพราะไม่แน่ว่าใกล้เวลาจะมีหรือเปล่า เพราะว่า CEO ของ United ก็บอกว่าโชคไม่ดีที่มันจะมีที่นั่งเหลือน้อย ในระบบ เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของการบินเนี่ยไม่รองรับ ก็จำกัดจำนวนเที่ยวบินต่อวันไง ฉะนั้นสายการบินเขาก็คงได้โควต้าต่อวันว่าจะบินขึ้นลงได้สักกี่เที่ยวบิน ฉะนั้นที่นั่งมันก็ต้องเหลือน้อยลง ก็แนะนำว่าใครที่ plan อยู่แล้วว่าจะไปตอนปลายปี เพราะว่าอาจจะไปอยากไปปลายปีอยู่แล้ว หรือคิดว่าช่วงนี้มีปัญหางั้นก็ไปช่วงหน้าหนาวซึ่งคนไปน้อยจะได้ตั๋วถูกเนี่ย ก็ประมาณว่าใครอยากไปปลายปี ก็อาจจะต้องจองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ แต่วงเล็บเฉพาะคนไทยก็ต้อง ระแวงเรื่องวีซ่าไว้ก่อนอีกใช่ไหม เพ <laughs> ราะว่าต้องขอก่อนแล้วต้องรอนานอีก ก็ อาจจะ book early มากอย่างที่เขาว่าไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใครมีวีซ่าอยู่แล้ว หรือว่ามีความพร้อมก็อาจจะต้องพิจารณาจองไปก่อนเลยตั้งแต่ แบบล่วงหน้าถึงแม้จะไปตอนปลายปีก็ตาม เพราะเชิงว่าเราคิดว่าหน้าหนาวนี่ตั๋วน่าจะถูกแต่ว่า ถ้าใกล้เวลาแล้วราคาก็อาจจะขึ้นอีกก็ได้ ตอนนี้แม้กระทั่งเที่ยวบินแบบ domestic ที่บินภายในยุโรปเอง สามารถชาร์จราคาแพงได้อย่างเหลือเชื่อ บางแห่งอาจมีราคาบินภายในนะครับ บินใกล้ๆเนี่ยที่ประเภทแบบ 1-3 ชั่วโมงเนี่ยอาจมีราคาแพงได้เท่ากับ เที่ยวบินที่บินข้ามทวีปเลยทีเดียว แต่เขาก็มีให้กำลังใจอยู่นิดนึง ตอนนี้มันไม่ใช่มีแต่แย่กับแย่หรอก ตอนนี้ทุกอย่างมันก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนั่นแหละ โดยเฉพาะเรื่องของจำนวนการยกเลิกเที่ยวบินเนี่ยก็น้อยลง ก็แน่แหละ ก็จำกัดจำนวนแล้วนี่ ของเดิมไม่ได้จำกัดจำนวนเหมือนไปเบียดเบียดกัน เสร็จแล้วก็รับไม่ไหว ก็เลยต้องมีการยกเลิกไปบางส่วน แต่ตอนนี้จำกัดจำนวนแล้ว ไอ้เรื่องการยกเลิกเนี่ยมันคงจะยากแล้ว แต่วงเล็บจำนวนคนที่มีโอกาสได้บินก็จะน้อยลงตาม เพราะจำนวนตั๋วลดลง มีการจำกัดมันก็คงจะยกเลิกยาก แล้วพูดถึงส่วนของค่าโดยสารเนี่ย เขาก็เชื่อว่าคนพูดเนี่ยเขาก็เชื่อว่าตอนนี้อาจจะถึงจุดพีคแล้ว จุดพีคก็หมายความว่าพอหลังจากนี้มันก็น่าจะมีแนวโน้มลดลง โดยเฉพาะช่วง หลังจากที่จบช่วงฤดูร้อนไป ก็ข่าวดีสำหรับคนที่จะไปช่วงหน้าหนาว คือทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นทีละนิดทีละนิด แต่ว่ามันจะยังไม่กลายเป็นปกติแน่ๆ คืออาจจะยังคงต้องมีเรื่องให้หวั่นๆอยู่บ้าง จนกว่าจะถึงฤดูร้อนของปีหน้านะครับ ในนี้เขาบอกว่าจะทำยังไงเพื่อลดความเสี่ยงของการเดินทางตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงปี 2023 1 ก็คือจองเที่ยวบินให้เร็วขึ้น 2 ก็คือซื้อประกันการเดินทางที่ครอบคลุมเรื่องของ Flight Delay และ Flight ยกเลิก ซึ่งพวกเราก็มีอยู่นะครับ ใครที่จะซื้อประกันการเดินทางเป็นประกันการเดินทางคือประกันที่ต้องซื้ออยู่แล้วเพื่อที่จะไปขอวีซ่าเชงเก้นนะครับ ฉะนั้นถ้าใครจะซื้อแล้วก็ต้องการสนับสนุน GoNoGuide ก็ดูได้ที่ gonoguide.com/support นะครับ เดี๋ยวก็คือมาจิ้มที่ลิงก์ก่อนที่จะทำการซื้อนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใต้วิดีโอ แล้วก็พยายามจะให้ เอาของที่ไม่จำเป็นไปให้น้อยที่สุด เขาบอกว่า <laughs> ถ้าไม่มีกระเป๋าที่ต้องโหลดใต้เครื่องเลยเนี่ย มันจะดีที่สุดสำหรับทริประยะสั้นนะครับ ก็เป็นคำแนะนำของฝรั่งเที่ยวฝรั่งนะครับ เพราะว่าเดินทางกันใกล้อยู่แล้ว แต่ว่าไทยเที่ยวฝรั่งเนี่ยคงยากอ่ะ จะไปทริปแบบยาวๆ โดยที่ไม่มีกระเป๋าใหญ่เลยนี่คงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ไปถึงก่อนเวลานะครับ เขาบอก a bit earlier แต่ว่าไปถึงก่อนเวลาเที่ยวบินออกสัก 4 หรือ 5 ชั่วโมงเลยยิ่งดี เพราะว่าจะมีคิวยาวไง เดี๋ยวอาจจะแบบไม่ทันนะ เพราะว่าเคาน์เตอร์เช็คอินก็มักจะเปิดก่อนเที่ยวบินออกประมาณ 3 ชั่วโมงใช่ไหมก็ไปถึงก็อาจจะได้มีเวลาเดินหาอยู่ไหน เสร็จแล้วก็ต่อคิวไว้ก่อน เพราะว่าหลังจากโหลดกระเป๋าใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังต้องไปผ่าน security check แล้วต้องผ่านตม.อีกก็หลายขั้นตอนกว่าจะไปนั่งรอขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขของโควิดด้วย เพราะว่าอาจจะมีบางที่ที่ยังจะมีเงื่อนไขโควิดอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดเป็นพวกประเทศฝรั่งทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วหรือส่วนใหญ่ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีบางประเทศเท่านั้น ถ้าจำไม่ผิดก็อย่างเป็นเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศส สเปนนะครับที่ยังต้องมีโชว์ใบฉีดวัคซีน หรือใบตรวจโควิดอยู่สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ถ้าเราไปประเทศในเอเชีย อันนั้นยังมีอยู่ พอสมควรที่ต้องเช็คดู แล้วสุดท้ายนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครเตรียมตัวเดินทางกันช่วงนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ